สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนกจะมาพูดถึงบ้าน9นะคะ บ้านแห่งความเชื่อและบ้านแห่งความสุข บ้านแห่ง joyful บ้านของจูปิเตอร์ ซึ่งมันเต็มไปด้วย inspiration ในสมัยก่อนใน tradition เนี่ย เราจะเปรียบบ้านนี้เป็นเหมือนบ้านของพระเจ้า House of God บ้านแห่งความเชื่อทางศาสนา บ้านแห่งโชค บ้านแห่งครู บ้านแห่งกูรู บ้านแห่งผู้ที่มีความรู้ มันจะไม่ใช่ความรู้ในแบบบ้านที่ 3 แต่มันจะเป็นความรู้ที่ตกตะกอนแล้ว เป็น higher education คุณสรุปความจริงมาแล้ว และคุณก็เชื่อมาแบบนั้น บ้านที่ 3 เนี่ยมันจะเป็นเหมือนการหาความรู้ในห้องสมุด แต่บ้านที่ 9 มันจะเป็นความรู้ในระดับ global ความรู้รอบโลก เป็นบ้านความรู้ที่ไม่ใช่ในเชิงวิทยาศาสตร์เคมี แต่มันเป็นความรู้เกี่ยวกับปรัชญาชีวิต เป็นบ้านแห่ง storyteller ประวัติศาสตร์ หลักธรรมศาสนา ตำนานต่างๆ คุณจะเจอความหมายชีวิตในบ้านนี้ และไม่มีใครบอกคุณได้ว่าชีวิตคืออะไร คุณต้องเป็นคนตามหาความหมายนั้นด้วยตัวเอง มันเป็นการตามหาความรู้ในระยะยาวของคุณ มันไม่ใช่แค่การผจญภัยในดิสนีย์แลนด์ แต่มันคือการแสวงบุญ การเดินทางตามหาความหมายของชีวิต คุณจะเห็นการวิวัฒนาการทางด้านปัญญาของคุณ คุณจะตามหาและตกตะกอนกับชีวิตไปเรื่อยๆ จนวินาทีสุดท้ายที่คุณอยู่บนโลกใบนี้ คุณจะมีคำถามกับชีวิตว่า คุณเกิดมาทำไม คุณเกิดมาที่นี่เพราะอะไร คุณตามหาอะไรอยู่ และบ้านนี้นะคะ มันหมายถึงการแต่งงานครั้งที่ 2 ของคุณด้วย ถ้าใครยังไม่แต่งงานเนี่ย คุณจะดึงดูด energy ของคนบ้าน 7 คลิปที่แล้วนกพูดถึงบ้าน 7 ไป ถ้าเป็นการแต่งงานครั้งที่ 2 ของคุณเนี่ย คนคนนั้นจะอยู่ใน energy บ้าน 9 ของคุณ บ้านนี้นะคะเป็นบ้านของจูปิเตอร์ จูปิเตอร์อยู่ตรงไหน มันจะให้ energy คล้ายๆกับบ้าน 9 หรือ Sagittarius จูปิเตอร์เนี่ยคือ belief system ของคุณ ความเชื่อของคุณ คุณเชื่อในเรื่องของอะไร และความเชื่อของคุณจะสำเร็จได้ถ้าคุณลงมือทำ Planet Mars จึงค่อนข้างมีความสำคัญในการที่จะพาคุณเข้าไปสู่ความสำเร็จ ก่อนที่คุณจะก้าวเท้าออกจากบ้าน คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณจะออกไปเอาอะไร คุณจะออกไปต่อสู้กับอะไร จูปิเตอร์คือน้ำมันเชื้อเพลิงของ planet Mars คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีความฝัน มีเป้าหมาย และ Mars จะเป็นตัวถีบคุณออกไปทำมัน ใครที่มีดาวหนักๆอยู่บ้าน 9 หรือว่ามีจูปิเตอร์ที่ทำมุม placement ที่ดีนะคะ คุณเชื่อว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด คุณเชื่อว่าคุณจะรวย100 ล้าน คุณเชื่อว่าคุณจะเป็นนักบินอวกาศ คุณเชื่อว่าคุณจะเป็นนักโหราศาสตร์อันดับหนึ่ง คุณมีความฝันและความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ และเบื้องหลังความฝันเหล่านี้ของคุณนี่แหละค่ะ จูปิเตอร์มัน operate หลังบ้านอยู่ ถึงแม้ว่าข้างหน้าคุณจะมองไม่เห็นอะไรเลย ถึงแม้ว่าชีวิตคุณจะติดลบ แต่ถ้าคุณยังมีความเชื่อมั่นและศรัทธาเนี่ย คุณจะมีชีวิตรอด บ้านนี้เนี่ยมันคือ long journey การตามหาชีวิตในระยะยาว ช่วงเวลาวัยรุ่นของคุณเนี่ยมันคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ คุณถึงวัยกลางคน คุณจะได้เข้าใจอะไรบางอย่างที่มันเป็นความจริง คุณจะได้ความหมายของชีวิต ในวันสุดท้ายของคุณ นกจะพาคุณไปทำความรู้จักกับบ้าน 9 ในทั้งหมด 12 สายนะคะ บ้าน 9 ใน Aries เนี่ย คุณมี energy ที่จะออกไปหาความรู้เยอะมาก ความอยากรู้ของคุณมันเต็มไปหมด คุณอยากรู้ว่าอะไรที่คุณเชื่อ และคุณจะออกไปตามหามัน คุณอาจจะได้ออกไปศึกษาหลาย ๆ ความเชื่อนะคะ พอคุณตกตะกอนความเชื่อของคุณได้แล้วเนี่ย คุณสามารถนำความเชื่อที่คุณเชื่อเนี่ยมาสอนคนอื่นมาเป็น passion ให้กับคนอื่น คุณมี passion ที่ค่อนข้างลึกและ strong เวลาที่คุณเชื่ออะไรแล้วเนี่ย คุณอยากจะให้คนอื่นเชื่อไปกับคุณด้วย เวลาที่คุณเชื่ออะไรแล้วเนี่ย มันยากมาก ๆ ที่จะลบล้างความเชื่อเดิมๆของคุณ เวลาที่คุณเชื่ออะไรคุณจะเชื่อแบบสุดโต่ง บางทีความจริงของคุณอาจจะไม่ใช่ความจริงของคนอื่นก็ได้ มันเป็นความจริงของคุณคนเดียว ถ้า Universe นำคุณไปถูกทางนะคะ คุณอาจจะมาเป็นผู้นำทางความเชื่อทางศาสนาก็ได้ คุณจะพูดในสิ่งที่คุณเชื่อและศรัทธา และมันจะมีคนฟังมากมาย และคนฟังเหล่านั้นน่ะ มันจะเอาสิ่งที่คุณได้แชร์นำไปใช้ชีวิตประจำวันต่อไป คุณจะเป็นผู้นำทางด้านความเชื่อที่ยิ่งใหญ่มากๆ Energy นี้เนี่ยคล้ายๆพระสันตะปาปาเลย บ้าน9 Taurus นะคะ การเรียนรู้ของคุณเนี่ยมันจะไปแบบช้าๆ คุณมีความเชื่อที่มั่นคงมากๆ ค่อนข้างยึดติดกับวัฒนธรรม culture คุณอาจจะชอบวัฒนธรรมต่างถิ่นต่างแดน culture เก่าๆ ของประเทศนั้น อาจจะชอบวัฒนธรรมที่แตกต่างจากคุณ สมมุติคุณเป็นคนอเมริกา คุณอาจจะชอบสไตล์วัฒนธรรมแบบญี่ปุ่น คุณเป็นคนไทยแต่คุณชอบวัฒนธรรมของอเมริกา หรือสไตล์การแต่งบ้านแต่งตัวของคุณเนี่ย คุณชอบแนวต่างประเทศ คุณชอบอาหารที่เป็นต่างถิ่นต่างวัฒนธรรม และคุณก็ให้ค่ากับความรู้ ความรู้เป็นสิ่งที่มาก่อนอะไรทั้งสิ้น คุณอาจจะชอบสะสมของเก่า คุณอาจจะชอบของที่มันมีเรื่องราวมี story คุณเป็นคนที่ทำตามวัฒนธรรมของคุณอย่างเคร่งครัด คุณชอบพัฒนาตัวเองให้ค่ากับความรู้ คุณรู้สึกว่าถ้าคุณมีความรู้ คุณจะมีคุณค่าในตัวเอง บ้าน9 Gemini นะคะ คุณเป็นนักสร้างคำคม คุณเป็นนักสร้างปรัชญา คำคมต่างๆใน Google เนี่ย บ้าน9 Gemini เป็นคนคิด ปรัชญาการใช้ชีวิต quote ต่างๆ เนี่ย ไม่ต้องไปหาที่ไหน คน Gemini บ้าน 9 นี่แหละเขามีให้คุณ คุณเป็นนักประดิษฐ์คำพูดได้ดีได้เก่งได้สวยงาม คุณเป็นคนที่เรียนรู้ไวและเรียนรู้เก่ง คุณอยากจะรู้ไปหมด ถ้าอ่านหนังสือหรือดูซีรีส์เนี่ย คุณอยากจะรู้ตอนจบเร็วๆ หรือคุณอาจจะแอบดูตอนจบก่อนก็ได้ Sagittarius Gemini Axis เนี่ย มันเป็น placement ของครูนักเรียนนักเรียนครู คุณเรียนรู้อะไรมา คุณก็จะสอนสิ่งนั้นแหละ คุณเป็นนักพูดที่ดี คุณเป็น storyteller คุณเป็นนักพอดแคสต์ คุณเป็นดีเจ คุณเป็นนักเขียนหรือ public speaker นักพูดในที่สาธารณะ นักร้องนักแสดง คุณคุยและเข้ากับคนได้ง่ายมาก อาจจะไม่หยุดพูดเลยก็ได้ หรือคุณอาจจะพูดได้หลายภาษา ถ้าคุณสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ คุณก็จะเป็นนักโหราศาสตร์ได้แม่นยำและเก่งมากๆ เพราะคุณรู้ลึกรู้จริง คุณยอมรับและเปิดหัวใจเรียนรู้ใน ทุกๆศาสนา ทุกๆวัฒนธรรม Aries เมื่อกี้เนี่ยถ้าเขาเชื่ออะไรแล้วเนี่ยเขาเชื่อไปเลย เขาไม่เรียนรู้อะไรแล้ว มันยากที่จะทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้อย่างอื่น แต่บ้าน9 Gemini เนี่ย คุณเข้าไปศึกษาในทุกๆศาสนาเพื่อหาความจริง คุณเลยเห็นความจริงของโลกได้ไว เพราะสมองของคุณมัน active อยู่ตลอด คุณใช้ชีวิตและคุณก็หาประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับชีวิตในทุกๆวัน บ้าน9ใน Cancer นะคะ มันก็จะเหมือนคล้ายๆกับ Taurus คุณเรียนรู้ไปแบบช้าๆ placement นี้เนี่ยมันค่อนข้างขัดกันมาก เพราะบ้าน9เนี่ยมันจะทำให้คุณอยากออกไปข้างนอก แต่ว่า Cancer เนี่ยอยากจะอยู่บ้าน คุณอาจจะรู้สึกว่าการที่คุณได้ออกไปเที่ยวข้างนอกเนี่ย คุณต้องรู้สึกปลอดภัยเหมือนอยู่บ้านก่อน และการท่องเที่ยวสไตล์ของคุณนะคะ มันจะเป็นการท่องเที่ยวแบบไม่รีบเร่ง มันจะเป็นแบบ slow life หรือว่าคุณอาจจะมีความฝันว่าคุณจะมีบ้านในทุกๆสถานที่แหล่งท่องเที่ยว คุณอยากจะมีบ้านในปารีส คุณอาจจะมีบ้านที่พัทยา คุณอยากจะมีบ้านบนภูเขาที่เชียงราย คุณมีความรักที่จะเรียนรู้ในวัฒนธรรม ที่ย้อนไปในอดีต ย้อนไปถึงรู้เกี่ยวกับต้นกำเนิดของชนเผ่านี้ ต้นกำเนิดมนุษย์มาจากไหน อยากจะเรียนรู้วัฒนธรรมไปถึง root ของเขา เวลาที่คุณตามหาความเชื่อของตัวเองเนี่ย คุณอาจจะตามหาจาก root จากบรรพบุรุษของคุณ พวกเขามาจากไหน พวกเขาเชื่อในเรื่องของอะไร บ้าน9 Leo นะคะ คุณมีความภูมิใจความ proud ในความเชื่อของคุณ คุณเรียนรู้ความเชื่อเหล่านี้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง proof ตัวเอง placement นี้เนี่ยเป็น placement ที่ค่อนข้างสนุกสนานและมีความสุขนะคะ คุณเป็นนัก entertain คุณกล้าที่จะเผชิญหน้าในสิ่งที่คุณเชื่อ กล้าที่จะยืนหยัดและพูดสิ่งนั้นออกมา คุณสามารถทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ให้มันเป็นไปได้ บ้านนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของจูปิเตอร์ มันทำให้คุณกลายเป็นคนที่มั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมาก บ้าน9 Virgo นะคะ คุณตั้งคำถามกับความเชื่อเยอะมาก เพราะคุณชอบที่จะอยากรู้ความจริงที่มันพิสูจน์ได้ ถ้าชีวิตคุณมี mission นะคะ บ้านนี้เนี่ยคุณจะเป็นคนที่ฉลาดมากๆ คุณจะตกตะกอนความจริงที่มันเป็นความจริงพิสูจน์ได้ จะตามหามันไปเรื่อยๆ และตกตะกอนไปเรื่อยๆ คุณไม่ได้เป็นคนที่เชื่ออะไรเรื่อยเปื่อย ข้อมูลที่คุณได้รับมาเนี่ย คุณจะไต่ตรองมันก่อน และคุณก็จะไม่แชร์เรื่องราวที่มันเลื่อยเปื่อยด้วย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะ double check เพราะฉะนั้นเนี่ยคนบ้านนี้เนี่ยทุกสิ่งที่คุณพูดออกมา คุณได้ตกตะกอนมันอย่างดีแล้ว คนบ้านนี้เชื่อได้อย่างแน่นอน Energy นิสัยของ Virgo เนี่ยก็จะอยู่ on track ทำตามระบบแบบแผน แต่ว่ามาอยู่บ้านเก้าบ้านที่มัน colorful เนี่ยเขาค่อนข้างปล่อยวาง มันเลยทำให้ความเป็น Virgo ที่มันเป็นระเบียบแบบแผนเนี่ย มันมีสีสัน มันไม่ซีเรียสจนเกินไป Energy Virgo บ้านนี้เนี่ย คุณอาจจะอยากเรียนอยากศึกษาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อชาวโลกในอนาคต บางคนแปลภาษากรีกโบราณได้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ชาวโลกในอนาคต เวลาที่คุณมีเป้าหมายนะคะ คุณจะทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จอย่างแน่นอน เพราะคุณจะค่อยๆสร้าง ค่อยๆไป ค่อยๆโฟกัสกับเป้าหมายนั้น ถ้าคุณไม่มั่นใจกับอะไรก็แล้วแต่คุณจะไม่แชร์เด็ดขาด คุณจะแชร์ความรู้ความเชื่อของคุณก็ต่อเมื่อมัน perfect และตกตะกอนมาอย่างดีเท่านั้น หรือคุณอาจจะไม่มีโอกาสที่จะแชร์มันเลยก็ได้ เพราะคุณจะรอให้มัน perfect ก่อน Energy Virgo กับ Energy Sagittarius เนี่ยมันเป็น Energy ที่มัน square กัน มันทำมุมฉากกัน มันเป็น Energy ที่อึดอัด แต่การอึดอัดนี่แหละค่ะ มันทำให้ Virgo ยิ่งต้องโฟกัส ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คุณจะไม่ละทิ้งเป้าหมายของคุณ คุณจะทำให้มันสำเร็จแม้ว่าคุณจะตายก็ตาม Libra บ้าน9นะคะ คุณชอบที่จะแชร์ความเชื่อกับคนที่คุณรักและไว้ใจ ถ้าคุณได้เจอคนประเภทที่มีความเชื่อแบบเดียวกันกับคุณเนี่ย คุณจะมีความสุขมาก คุณอาจจะชอบเรียนรู้กฎหมายจากประเทศอื่น จากวัฒนธรรมอื่น คุณอาจจะอยากรู้ว่าประเทศอื่นเขามีวัฒนธรรมแบบไหนบ้าง มีกฎหมายแบบไหนบ้าง คุณชอบที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆ เพื่อค้นหาความจริง คุณชอบที่จะรับฟังในทุกๆปัญหา คุณอาจจะมาเป็นครูที่สอนทางด้านกฎหมายได้ดี เพราะคุณไม่ได้อยู่พรรคใดพรรคหนึ่ง คุณไม่ได้อยู่สีใดสีหนึ่ง คุณไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คุณเป็นกลางมากๆ แล้วคุณจะให้คนฟังตัดสินเองว่าเขาเลือกที่จะอยู่ฝ่ายไหน คุณสามารถเป็นนักข่าวที่ดีได้เลย เพราะคุณไม่เลือกข้าง คุณอาจจะชอบทำการค้าขายทำงานกับต่างประเทศ คุณชอบเดียวกับคนต่างชาติ คุณอาจจะมีเพื่อนเป็นคนต่างชาติต่างถิ่น คุณอาจจะชอบในเรื่องของภาษาต่างประเทศ และสามารถนำมาสอนได้ บ้าน9 Scorpio นะคะ คุณสามารถ adapt ความเชื่อของคุณในหลาย ๆ ความเชื่อเนี่ยเข้าด้วยกัน คุณเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง คุณอาจจะได้เข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของกฎ universal law ว่ามันทำงานยังไง คุณขุดลึกเข้าไปศึกษาในต้นตอของความเชื่อนั้น ใครสร้างเราขึ้นมา สร้างมาเพื่ออะไร ใครอยู่เบื้องหลังเกมชีวิตนี้ คุณจะเจอความจริงของกฎนี้ และคุณก็ยังสามารถใช้กฎ universal law ได้ดีอีกด้วย หรือคุณอาจจะมาเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม อาจจะมาเปลี่ยนแปลงความเชื่ออะไรบางอย่าง ครอบครัวคุณเคยเชื่ออะไรมาตั้งแต่ในสมัยโบราณ คุณมาที่นี่เพื่อเปลี่ยนแปลงมัน สมมุติครอบครัวของคุณอาจจะเชื่อเรื่องของการกราบไหว้ พอมาถึงคุณเนี่ย คุณได้เปลี่ยนแปลงความเชื่อนั้นเป็นความเชื่อใหม่ มันไม่ใช่แค่ความเชื่อทางศาสนานะคะ ที่คุณจะเจอความจริง อาจจะเป็นความเชื่อในเรื่องของการทำเงิน คุณรู้ว่าพวกเศรษฐีทำเงินกันยังไง หุ้นทำงานยังไง อะไรที่เป็นความลับคุณจะหามันเจอ ยิ่งถ้าจูปิเตอร์ของคุณและพลูโตของคุณเนี่ยทำมุม harmony กัน เช่นมุม trine หรือว่า sextile Scorpio จูปิเตอร์พลูโตหรือ Sagittarius มีการทำมุม harmony กันเนี่ย มันคือ placement ของ Billionaire มหาเศรษฐี Scorpio บ้าน 9 นะคะ เขาไม่กลัวที่จะเสี่ยงกับอะไร เขาเลยรู้ความลับทุกอย่าง Sagittarius บ้าน 9 นะคะ บ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านของ Sagittarius เลย คุณมี energy ค่อนข้างเยอะมาก อยากจะท่องเที่ยวท่องโลกกว้าง คุณอยากจะเสาะแสวงหาความรู้ในทุกวัฒนธรรมบนโลกใบนี้ คุณเป็นนักเล่าเรื่องที่ดี คุณอาจจะมาเป็นยูทูบเบอร์ที่เล่าเรื่องการเดินทางของคุณ ความจริงที่คุณตามหาที่คุณเจอเนี่ย คุณไม่อยากเก็บไว้คนเดียว คุณจะแชร์กับคนทั้งโลก คุณสามารถเป็นครูสอน inspiration ให้กับทุกคน คุณเป็นนักสร้างความสุข ใครที่ฟังเรื่องราวของคุณเขาจะมีความสุขมาก ไม่มีใครเล่าเรื่องการเดินทางอันแสนสนุกนี้ได้ดีเท่าคุณแล้ว หรือว่า placement นี้เนี่ยคุณอาจจะมาสนใจในเรื่องของสังคม การเมือง เศรษฐศาสตร์ คุณอาจจะมาเป็นนักการเมืองก็ได้ บ้าน9 Capricorn นะคะ Energy นี้เนี่ยคล้าย Taurus เหมือนกัน เพราะคุณจะค่อยๆสร้างความเชื่อของคุณ คุณจะอยู่ในกฎวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เชื่อในขนบธรรมเนียมประเพณีก็ตาม คุณจะแสดงความเคารพ สิ่งที่คุณเชื่อเนี่ย คุณได้พิสูจน์มันมาแล้ว ส่วนใหญ่สิ่งที่คุณเชื่อเนี่ย มันจะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับความสำเร็จ how to ความสำเร็จ จะประสบความสำเร็จได้ยังไง คุณจะมีคำตอบนั้นให้กับผู้คน คุณมีสูตรความสำเร็จความมั่นคงของคุณ เพราะคุณค่อนข้างมีวินัยและเดินตาม track คุณเลยเป็นกูรูแห่งความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตคุณ คุณได้ออกแบบให้มันเป็นไปตามแบบแผนที่คุณวางไว้ คุณสามารถ organize ชีวิตของคุณได้ดี คุณสามารถอยู่กับครอบครัวที่มีความเชื่อกันคนละแบบได้ การที่คุณจะตกตะกอนและมั่นใจความเชื่อของคุณเนี่ย มันใช้เวลาเพราะ Saturn rule บ้านนี้ Saturn เป็น planet ที่ใช้เวลานานมากในการ process กว่าที่คุณจะมาตกตะกอนความเชื่ออันสูงสุดของคุณเนี่ย คุณอาจจะมีอายุที่มากแล้วก็ได้ บ้าน9 Aquarius นะคะ ดูภายนอกเนี่ย คุณเหมือนอาจจะไม่เชื่ออะไรเลย แต่คุณพร้อมที่จะเชื่อทุกอย่าง คุณเคารพกับความเชื่อทุกอย่าง คุณฟังความเชื่อนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเชื่อแบบนี้ คุณมาฟังโหราศาสตร์ช่องนก มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเชื่อในโหราศาสตร์ คุณสามารถเข้าไปในกลุ่มในทุกๆความเชื่อได้หมด วันนี้คุณเข้าวัด พรุ่งนี้คุณอาจจะเข้าโบสถ์ก็ได้ คุณไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ว่าคุณต้องเชื่ออะไร คุณอาจจะมาสนใจเป็นพิเศษในเรื่องของเอเลี่ยนจักรวาลมนุษย์ต่างดาว UFO นอกโลก คุณสามารถเป็นเพื่อนได้กับทุกๆคน คุณอาจจะเป็นอิสลาม เพื่อนคุณอาจจะเป็นคริสต์ อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นพุทธ คุณสามารถเป็นเพื่อนสนิทกันได้โดยที่ไม่แบ่งแยก ไม่สามารถมีใครมาบังคับมาใส่กรอบมาล็อกคุณกับความเชื่อได้ ถ้าคุณไม่เชื่อคือไม่เชื่อ ค่อนข้างที่จะมีอิสระสูง คนรอบๆจะเชื่ออะไรก็ได้ แต่อย่ามาบังคับ Aquarius บ้าน9ให้เชื่อ เพราะเขาจะไม่ชอบ Pisces บ้าน9นะคะ บ้านสุดท้าย คุณเข้าใจกฎแรงดึงดูด คุณเข้าใจกฎ Universal Law ทั้ง 12 ข้อ อาจจะเป็นครูที่มาสอนเรื่องพวกนี้ก็ได้ คุณเป็นคนที่เซนซิทีฟมากเข้าถึงในทุกๆคน ทุกๆพลังงาน คุณจะค้นหาจิตวิญญาณที่แท้จริงของตัวคุณเองก่อน แล้วค่อยนำมาเผยแพร่ โยคะ เรกิ หรือว่าการฝึกสมาธิ ฝึกพลังงาน อาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องมาทำในทุกๆวัน เพื่อ balance ร่างกาย และเข้าถึงจิตวิญญาณภายในของคุณให้ได้มากที่สุด Placement นี้เนี่ยมันทำให้คุณแคร์ทุกคน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความเชื่อแบบไหนนะคะ คุณจะมองเห็นทุกๆคนเหมือนกันหมด พุทธ คริสต์ อิสลามกลุ่มไหนก็แล้วแต่ คุณไม่ได้มองว่าพวกเขาคือกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ คุณมองเขาคือ soul soul หนึ่งจิตวิญญาณดวงหนึ่งที่เหมือนกันหมด คุณไม่ได้แบ่งแยกวัฒนธรรมใด ๆ คุณ intuitive sensitive และเข้าถึงง่ายมาก บางทีมันอาจจะทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ การที่คุณได้ clear energy ในทุกๆวันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีกับคุณ ดนตรีจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ คุณไม่ได้ยึดติดกับอะไร คุณชอบอะไรที่มันสบายๆ อาจจะแนวฮิปปี้ไปเลยก็ได้ placement นี้เนี่ยคุณคือ real spiritual